บ 1, ัดหนึ่งบัดสริมบัเสริมบันี้เป็นการสวดมณ์ครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางคุณทิพย์ผู้เจริญรหัสสองเจ็ดหนึ่งขอถวายเสียงสวดสาธายายพระสูตรพระประลิขและมณ์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยคยืนบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรยัย <c oughs> อรหังตมาสัมปุธโธภะคะวาพุทธังพะคะวตังอภิวาทมี สวาคาตัวพระกตาธโมธรรมังนัมตะมีสุปฏิปันโนพระ,ตะกตสาวกสังคฆัังคังนั่นเอบทที่สองบทบูชาพระพิเดพี่นาาอรหังตมาสัมพุทโธสุจีลังปะลินิพุทโตพุทเธหิเทะละมานุทานิปะละมิหิจาริสติ เยาวะชีวังอาหารพุทธทางธรรมังสังฆังสารนังคาโตปูเชมิละแตนัตแตยังธรรมังจัลลมิสุธีนาบทที่สบทสวดชุมนุมเทวดา <c oughs> สมัตาจักกะวาลีสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชสัจุนันตุสักขะโมกขะทางตากเกกาเมจะลุเปคิลิสิขะละตเตจันตะลิเควบิมาเนทิเปละเทจักาเมตาลุวะนะขะหาเนเกหาวัตถุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวชลาลาวิสเมยัขาขันทภะนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาธโเมสุนันตุ ธรรมสตวาการวยยมพระทันตาธรรมะสวนการยยมพระธันตาธรรมสวนว่การรยยมพระธันตาบทที่สี่บทสวดบุพพระคันธรมการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคุณณแปะหาพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสระนังคาชามิตติยมปีทำม,มังสระนังคาชามิตติยมปีสร้งสงสางทางสระนังคจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจิยาคาถานาถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหนตุสัพพทานาถิเมสระนังอันยญญทมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหนตุสัพพทานาถิเมสระนังอันยัง้ังโฆมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติละตนะป่าน้ำะคาถาพุทธังนาเมรัตนะภูตะสัลีลาจิตตังทำมังนาเมรัตนะภูตะวิสุทธิชาลังสังคังนาเมรัตนะภูตะวิสุเสระทิฏฐิ เอตังนเมลติละตะนังละตนัตะยะวะหังสัมมาสัมโมสลิตะวัตถุวิเศษสะปูตังหันโยยายะยุตตะคุณะโยขะวะสัปวะตังอาตุมิตะยามหิปิตเทวะเจทะติทันเตเกกงวินาตะ ทิตเตเรสามารถสัมผัสเวนะโลเกกะทาจิจะติเลนจะปาะตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอัติทุตธะตั้งวินโยหุหิปันธิตะชะเนหิวิชัยยะลูปังโลกัมหิเกหิจิตกะทันจุปะละพันียังเกสนติตุทุวิธิตังชุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะกะยะสุวิสุตัมปิสมุทปสตังมนสิสุธาปะจาธถนานังปุญญติกานะมนุด มะสามุตตมะปุณณะภูมังกุขะปรมมุดจะะมุะมขสะสารนังคตานางังปูชาละเหสุปะละมังอภิปภูชเนยังนิพพานะสาัจิริยายุปานิาสา,สา,าสยัตทังก็มากิเลสะมลโสวะทะนัสิทธยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหุป,ปะสเสว,วนยียังปารในหิเจปิสรารนังคามณียะมเมว,วะสัสมาหิตังติะระ,าระาาตานังสารนังคตัมหะละตตินที่วางคณะในสุนัสมานา ภูเชมะจะปิสาสตังสุปัสชนะจิตตาตัถานุปาริจริยาตถาลตาจะภูญเยนะตัถาสุกัเตนะสุขีพระเวโมเตเจนะตัตะจะตถาปิสุวัติหุนตุเยเจโยเจทะธรรมะวินัยยัมปิปมาณะปูโตโลกุตตลาภิจมัยโยนิยตโตสุโภชังตัสโสปนิสสะยะเะยยะอัยัมปิหุนตุวัตุเตเยปนิจโตสุปัสสะตะกาโล บทที่แปดนะัมมะกาลสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมะลาปะกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสัพปาาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังนะนตังวินเนยังพุทธังวันตังศีลสานัมามีโลกาสานาทันจวินายะกันจะกตันเตกตาเตชยะสิธิหุนตุสพันตลายาจวินาสเมนตุธรรมโมทะโจโย วิยตัสสะสัตถุทัตเซสีโลกัสสาวิสุทธิมัคังนิยานิโกธรรมะทะรัตสะทารีลาตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธรรมะวละัลันตังศิลสันนัมมิโมหัปปะทาลังอุป,ปสันตะทาหังตันเตชะตาเตชะยาสิทิโหตุสะพันตะลายาจะวินาสเมนตุตัดธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาวะปุปปะกิเลสสะเชตาสันโตสายังสันตินิโยชโกะจะ สวาาัสดะธรรมนงวิธิตังกะโลติสังขังวลันตังสีลสนะัสนามามิพุทธ,ธานุพุทธ,ธังสัมมาสีละพิทิทงตันเตชะสาเตชะยะสิทิหนตุสะพันตะลายจาจจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกันอ,นอาถากะกาถานโมอรหัตโตสมัมมาสัมพุทธสัมมหสินโนนะโมอุตตะ มะทธรรมสัตวะคัสตะเจวะเตนิทะนโมมหาสังคัสปิวิสุทธิสิละทิฏฐิโนนโมอมาตายะลัตถะสาระตนะตะยสตะทารุกังนโมโอมะโอมะกัตีตัสสะตัสสะวุตตายสตปินโมกัลลัมปะเพาเวนะวิขัชันตุปัฏวานะโมกัลานุภาเวนะสุวัติหุนตุสัพพะทานโมกัลัสตะเตชนะวิธิมหิหุตนิเตชะวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมตุตังเอกลงตไม่ยังพระควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุวสุเมงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัจทิปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวาอรลหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยฟเยนะสันนิปติตาหุนสีพระกวันตังทัศนายาพิขุสังคัญจะอาถะโคจะตุนังสุตทาวาสกายิกานังเทวนางเอตตาทะโหสิอย่างโผพระควาสกั เกศวิหารติกับปีล่วัตถุสมิงมหาวเนศมหาตาพิขุสังเคนะกัทิงปัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสะเพเหวว่าอรหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตูเหตเทวตาเยปุเยนะตันนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศนายะพิขุสังขันจัยานุนะมายมปิเยนะพระกวันเตนุปปัตสังกเมยามะอุปปัตสังกมิตวาพระกวัตโตตัต ตันติเกปจเจกะกาถาภาเียามาติอาถาโคตตาเทวตาเสยถาปินามะพะวะปุริโตตัมมัญชิตังวาภาหังปัสะเลยะปัสสะตังวาภาหังตัมมิเชยะเอวะเววะสุทาวเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุละหังจุอาถาโคตตาเทวตาภะคะวันตังอภิบาติตวะเอกะมันตังอาถังจุเอกะมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาธาภาเสย มหาสม, erman, ม moon, ัยโยปลวันนัตมิงเทวะกายาธรรมกตาอัคาตมหายิมังสรรมะสมัยยานทักิตาเยวะอปาราชิตตสังคันติ ไมทาโคอัปปาาเทวตาพระกัตตสันติเกอีมังคาทังอภาสติตัณละพิขโวตมาทังจุจิตังอตตโนอุชุกัมมะกังจุสารธีเนตสารธีวะเนตตานิฆาเทตวาอินิยานิลักขันติปันทิตาติไมทาโคอัปปาาเทวตาพระกัตตสันติเกอีมังคาทังอภาสติเฉตวาคีลังเฉตวาปะรีทังอิฆะคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมะลาจะขุมาตตาสุทันตาสุจูนาคาติ ทโคอัปปาาเทวตตาพระวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสติเยเกติพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคมิสันติอปัยะภูมิปหายะมนุสังเสหันเทวะกายังปริปูเดสันติติอัทาโคพระควาภิกขูอัมมันเตสิเยภูเยนะภิกเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตตาสันนิปติตาหุนติ กะาก็ัตังย์ทสนายะพิขุสงคัญจะเยปิเตพิขเวเฮสุงอติตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตปัลมายเวยวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุงเซยถาปิไมหังเอตละหิต เยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตาตมะทานังอรหันตสัมมาสัมบุตเตสัมปิภะกวันตานังเอตตะปัลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะทาปิไมฮังเอตตะละหิอาจิคิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตัยสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเฮติสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกรรมนาสิกโลธาภิตสัมมิติเอบัมพัน เตติโพเตพิกโพระควาตปัจจโสสงพรควาเอตตทะโวจะสิโลกับมนุษย์กัามิยถทธุมาตาติตายติตาคิลิขภะลังปะหิตตาตมะหิตตาปุถุสิห่าวาสันลีนาลมาหังสาภิสัมพุโนโพทาตมะนัสสาสุทาวิปัสสนะมะนาเวลาเป็นโยปัญจสเตยะตาวะเนกาปิละวัตเวดโตัวมาติสัตถาตวเกสตเนรละเต เอวะกายะพิกันตาเตวิจนาแพพิโกเตกะอาตปะมะกะลุงตุตวะพุทธศัตสานังเตสัมปาตุวละหุญาณังอมุสานะทศนังอัเปเกศัตมาทคุงหัทธสังอัฏฐสัตต์ลิงศัตตังเอกหัทตสานังอมุสานะมัททุงอัเปเกนันตะมะทะคุงทิศสัพภาปุตตาหูตันจะสภังอภิญยายะวะวะกิตตวานะจักรุมาตตโตมันตยิสัตตะทัสสพวะเกศัตะเนรเต เทวะกายาพิกันตาเตวิชานาณะพิกาโวเยโวหังกิตตายะสัมมิกิลาหิอนุปุพพโสสัตตาสหัสสะวายขาปุมากาปิละวัตถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยัสสติโนมุทัพมนาพิกกมุงพิกภูนังตมิตินวะนังสสหัสสะใหมะวะตตยะขานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยัสสติโนมุทัพมนาพิกกมุงพิกภูนังตมิตินวะนังสัตตาคิลา สหัสยะกษานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยัสติโนโมทัพมนาพิกรมุงพิภูนางสะมิติงว่านางอิเจเตโซละสะะะะสสสหัสยะกษานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยัสติโนโมทัพมนาพิกรมุงพิภูนางสะมิติงว่านางเปิตามิตตาปัญจสตายะกษานันตะวันนิโนอิทธิมันโต ยักข้านางัตตะวันนิโน่ที่มันโตจิติติมันโตวันนัมันโตยักสัติโน่โมทะพมนาพิคกมุงพิโกนางแตมิเติงแว่นางภูมิพิโรราชค่ะหิโกวิปุลัสสานิเวสานางเป็นโยนางสัตตะหัสซากยะกษขานางไปยี่ลูปลาจติภูมิพิโรราชค่ะหิโกโตปะาคะแต่มิเติงแว่นางผุลิมันจะที่สังราชค่ะแตะละโทปกษัตริติคันทพานังอธิปติมหาราชายะสัตติโตปุตตะปิตัสสะพระหัวอิทธานามามหาพระลา ที่มันโตสติมันโตวันนามันโตยัสติโนมุทมนายพิกมุพิฆูนางสมิติงว่านางพระกินนันจาที่สังราชาวิรุฬหะตัปัจัสสติคุมพันธนานังอาิปฏิมหารชายสติโตอุตตปิตสาพระหาโวอิทานามมชย์หัศนาที่มันโตสติมันโตวันนามันโตยัสติโนมุทมนายพิกมุพิฆูนางสมิติงว่านาง ปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปภคปัสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสติโตปุตตปิตตสสะพระหโวยท่านนามาม่หักพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันหามันโตยะสติโนมุทหมานาพิฆมุพิโกนังสำมิเตินวะนังอุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตปัสภาษสติยะคานังอธิปติมหาราชายาสติโตปุตตปิตตสสะพระหโวยท่านนามาม่หักพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันหามันโตยะสติโนมุทหมานาพิฆมุพิโกนังสำมิเตินวะนัง ปุริมัยทิสังถตาละโธเักดกินเนนัวิรุษหโกปชิเมนะวิรูปโคปุเวโลอุตรลังทิสังจัตตาโลเตมิหารัชชาัมันตาจัตุโลทิสานัทลาภมานาทั้งสุวะเนกปิละวัตเวเตสัมมยาวิโนทัสาอัคูวันจานิกาสะทามายาปุเนนผู้เวเนนผู้วิหูจะวิภูโตสหะจันทโนกามัสเถโธจะกินุคันทุนิคันทุเจปนาโธอุปมาตโยจะเทวสุตโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทโพมะหูราคาจัโนสะโพ อาคูปัญจศิโคเชยวะติมพะโลสุริยะวัจจะซเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหลาชุภิมุทะมานาภิกขมงภิกขุนังสมิเติงวะนังอาคูนาภระซานาคาเวสาลาสหตัจฉกะกัมภะลัตตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาพระสาราธาจัอาคูนาคายาสติโนเอละวันโนมหานาโคโซปะคะสมิเติงวะนัง เยนาคัลเชสหะสาหะลันติทิพาทิชาปขิวิกุทธจักคูเวหายะสาเตวะณะมัชปัตตาตาุปปนาอิติเตตนามังอะพายันตทานาคัลชานะมาสิสุปปนาโตเข็มะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะหะยันตานาคาสุปปนาสละณะมะกังสุปุทธังมิตตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุลาติตาปาตาโลวาสะวัสเตติทิมันโตยะสติโน กาละกัญชามหาพิสมะสุลาธนะเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจะกหาลาโถนะมุจีสหกัตันจะพะลิกุตตานังสเพวิโลจานามกะกันในหิตะวะพระิงเสยนางลาหุพัทธมุปาขะมมงสัมมโยธานิพัทธันเตพิคุนางสมิเตงวะนางอาปูจะเทวะปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมมงวะดลุนาวะลุนาเทวาโสมจะยะสาตหะเมตตากรุณาไก กาอากูเทวายะสัจินโนทัศเตเตัตตสธากายาะเพนะนัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนั้น,น,ต,น,ต,นตัวยะสัจินโนมททสถมานา,าพิ่กมุงพี่กุนังกัไม่ตินบ้านาง เป็นทูจะเทวาสาลีจะสมะจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามกูปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรากิตานักัตตานิปุรากิตาวาคูมันเทวลาหกาวาสุนางวาโสเสธโธสกูปะคะปุลินทะโธทัตเจเตทัตทากายาตเพนันัตตะวันนิโนอิเิมันโตชุติมันโตนะอันโตยะสัจิโนมุทะมนาพิกระมุงพิภูนางสุมิเตงวะนางหาค้าคูสหภูเทวาทลามักิติคาลิวะ อริทักกาจะโลชาจะอุมมาปุพันิพาติโนวัลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาตุริยะลุจิลาอาคูอาคูวัสสะวะฏเนสีโนทัตเตตัตสะสะกายาสะเพนันตตวันนิโนทิมันโตทิฏมันโตวันนั้นมันโตยะสัตสินโนมุทธะมานายพิกกมุงพิกภูนางกมิติงเวนัง ตมานามหาตมานามนุสตามนุสสุตตมากิธาปัทุสิกาอคูอคูมโนปัทุสิกาอัทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตตวาสีโนปารลกามหาปารลกาอคูเทวายะสัสสีโนทัศเตเตทัศทากายาสเพนันนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตยะสัสสีโนมุทัมนาพิกมุงค์พิคุนังแตไม่เต็งวะนังสุกากะลุมะหะลุนาอคูเวคานัสสะหะ โคทาตครหาปามุคะอคูเทววิจักขนาสัพหมาตาหาละคาชามิสากาจายัสาสิโนขณนะยังอาคาปัจจุโนโยทิสะอภิวาสาสัสติะเตเตทัตสัากายาตะเพนันนาตะวันนิโนอิทิมันตสุติมตวันนะาวันโตูยัสาสิโนโมทัามานาอภิกมงุงพิขุนงังสะมมิติวะนงังเกมิยาจตุจิตายามากะขกา,าจายาสาสาัสสิโนสัมภิตะกาละมาติแทจุตินามาจะอาตสาวา มันนาลติโนอาภูอัฏฐภูปะละนิงมิตาทัตเตตัศทะกายาสะเพนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะตติโนมโหทัมนะพิกมุงพิฆูนางแต่ม่ติงวะนางทันเทเตเทวะนิกายาสะเพนัตตะวันนิโนนามันวะเยวะอังคัจุงเยกันเยสตทิสาตหะปวุทธะชาติมะคคีลังโอคาตินะมะนนาตะวันทัศเขม โมฆะตะลังนาคันจันทังว่าอสิตติตังสุพมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะนันังกุมาโลติโซจะโซปะคะจะไม่ติงวะนังสหัสพามะโลกามังมหาพามาพิติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสติโตทัตเถไถสลาภูปเจกะวะสวัตติโนเตสันจัมมัชโตอาคาหาริโตปิวาริโตเตจัตสภิยะพิเนเตสินเทเทเวสพัมะเกมะละเสนาพิการมิปัสการหัสสะมันพิยัง เอทะพันหะทะพันทะทะราเคณะพันทะมัตุวโวสัมมันตาปริวาเลาทะนาวมโวมุติทะโปจินงังอิติตถามหาเซนโนกันหาเซนังอเปสสยะปานินาตะละมหาหจัตตะลังกตะวานะเพละวงังยะทาปะวุสโกเมโกฐานะยันโตวสวิชุกโกตทกะทาโสปจุทาวัติสังกุโตอาศัยยังวะเซตันจะตตะพังอภิญญายะ ว่าว่าข like ิตวานะจักุมาตัโตมาจะกยิ่งตัฏฐาตะาวเกศตัศนีละเตมาละเตนณพิกันตาเตวิจานาถาพิกาโวเตจะอัตตัมปะมะกะลุงสุตวะพุทธสัตตะนางมีตะลาเกหิปะการมงในตังโรมามปิชัยุงตะเพวิชิตสังขมาพยาติตายะสติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกตาเชะเนสุตตาติ